ถามว่าโยมเคยเลี้ยงลูกไหม เคยนะ มันยังพูดไม่ได้ มันได้แต่ร้องไห้ มันยังคิดไม่เป็นเนี่ย มันดิ้นเป็นไหม ตีนมันมันถีบเป็นไหม มือมันไปมาไปมาเป็นไหม เป็นไหม เป็นเนาะเป็นมาตั้งแต่เกิดใช่ไหม มือมันจะไปนั่นไปนี่ดิ้นพลิกไปพลิกมาใช่ยังพูดก็ไม่ได้ตอนนั้นโยมคิดว่าเด็กเนี่ยมันคิดเป็นไหม เด็กคิดเป็นไหม ตอนตอนมันเล็กๆที่มันยัง ไม่รู้เรื่องรู้ราวเอานมป้อนให้มันก็คิดไม่มีนมมันก็ร้องเวลาร้องเอานมยัดใส่ให้มันก็เงียบ มันจะคิดเป็นไหมตอนนั้นน่ะ เป็นแล้วอ่ะ โอ้แต่มาว่ามันยังไม่เป็นเนาะ มันยังไม่รู้เรื่องเลยซ้ำไปว่าอะไรเป็นอะไร บางทีการน้ำร้อนมันร้อนนะบอกว่าร้อนนะอย่าไปจับมันรู้เรื่องซะเมื่อไหร่ว่าร้อนมันเข้าไปจับเฉยเลย มันไม่รู้คือกำลังพูดว่า ตัวเคลื่อนไหวอารมณ์เคลื่อนไหวอาการเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ชีวิตเริ่มเกิด และมันไม่เคยไปรักไปชังไปดีใจไปชอบไปโกรธไปโลภไปหลงกับใครทั้งนั้นเลย มันอยู่ของมันอย่างนี้ตลอด เสียอย่างเดียว เราไม่มีสติมาระลึกรู้มันเฉยๆที่เรามาฝึกนี่เรามาฝึกระลึกรู้อารมณ์นี้ ถ้าเราระลึกรู้อารมณ์นี้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆปุ๊บใจเราเอง มันจะปลดจะปล่อยจะปลงจะวางในตัวมันเองเสร็จ มันเป็นสูตรสำเร็จ อยู่แล้ว เพียงแต่เราเออมันเคลื่อนเรารู้ มันเคลื่อนเรารู้อันนี้แหละเรื่องสติปัฏฐานจะเกิดขึ้นมาคือมีกาย ตั้งแต่หัวถึงเท้าแล้วเจาะลงไปที่อาการเคลื่อนไหว เวลามันเคลื่อนไหวกับพริบตาเนี่ยรู้สึกไหม ยกมืออย่างนี้รู้สึกไหมกำมานี่รู้สึกไหมเอาวางลงรู้สึกไหม หงายขึ้นแบออกคว่ำเข้าเนี่ยรู้สึกไหมมันเคลื่อนไหวส่วนไหนปั๊บรู้ปล่อยไปเคลื่อนไหวส่วนไหนปั๊บรู้ปล่อยไปตอกย้ำการรู้อยู่ตรงนี้บ่อยๆไม่ต้องพูดไม่ต้องบริกรรม ตรงลงไปเลย ไม่ต้องไปอ่านชื่อมันอีกตรงลงไปเลย ตรงลงไปตรงนั้นเลยถ้าตรงลงไปตรงนี้บ่อยๆเข้าจิตที่มันคดเนี่ยมันจะถูกดัด จิตที่ไม่ซื่อมันจะถูกดัด จิตที่มันเบี้ยวมันจะถูกขัดเกลา มันจะเข้าใจตรงนี้ ดังนั้นภายใน สองสามวันเนี่ยคือให้มันได้อารมณ์ตรงนี้ คือได้อารมณ์ตรงนี้คืออะไร มันเคลื่อนไหวตรงไหนรู้ทันที มันเคลื่อนไหวแบบไหนรู้ทันที เนี่ยบางทีบางครั้งเราจะเกาหัวเนี่ย บางทีเราจะเกาเนี่ย ถามว่าเรารู้ที่มือมันเอื้อมไปเกาหรือรู้ที่คันที่หัว เออมือที่เอื้อมไปเกามันยังไม่รู้เลยซ้ำไปอ่าบางทีเราจะพลิกเนี่ยถามว่าเราจะเปลี่ยนเนี่ย เรารู้ที่การ ก้มการยกขาเรารู้ที่ปวดจะเปลี่ยนให้มันหาย โอ้ยมันเป็นมันปวดแล้วเกินไหมเนี่ยเปลี่ยนละปุ๊บ อ่ะ มันรู้ที่ปวดแต่ถ้าเรารู้จักเนี่ยเออเอามันจะมันปวดใช่ไหมเราจะเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนเป็นจังหวะเออนี่รู้ตรงนี้ ยกตรงนี้ เอาเข้ามางี้ ไปงี้ วางงี้ นี่ได้สติด้วย ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่พอหิวน้ำปุ๊บเอ้ยไปหาน้ำลุกไปเอาที่น้ำนู่น สติที่การลุกการยืดการลุกการเคลื่อนไหวของร่างกายนี่ขาดหมดเลย สติปัฏฐานไม่เกิดท่านเจาะลงไปตรงนี้คุณโยม เจาะลงไปตรงตรงตรงเนี้ย คือให้เกิดสติ กับตัวเคลื่อนไหวคือระลึกอยู่ที่ตัวเคลื่อนไหวให้มันรู้ตัวเคลื่อนไหว เขาว่าระลึกคือให้มันรู้ที่ตัวเคลื่อนไหว ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวแบบไหน ที่เราต้องมาสร้างจังหวะนี่เพราะอะไร เพราะมันยังไม่เคยทำกันเลยยังไม่เคยรู้กันเลยเลยต้องมาสร้างในรูปแบบนี้ให้มันรู้ก่อน ให้มันรู้ก่อน ให้มันรู้ก่อนเอออย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะให้มันรู้ก่อนงั้นโยมนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยทำไปเลย ทำไปเลยสาระที่จะเอาในการปฏิบัติเนี่ยเอาตรงนั้น เอาตรงสติ ที่มันระลึกที่ อาการเคลื่อนไหว สติที่รู้สึกกับการเคลื่อนไหวเราจะเอาตรงนั้น ส่วน ความคิดเนี่ย มันมาทีหลัง มันมาทีหลัง มันไม่มันมาทีหลังไม่ได้มาก่อน ความคิดมันมาทีหลังไม่ต้องไปยุ่งมันเมื่อเรามีตัวนี้มากเข้ามาเข้าปุ๊บมันจะตัดมันเองมันจะไปห้ามความคิดมันเป็นศัตรูกันเอง โยมลองทำดูดีคนไหนที่ขี้บ่นขี้จมขี้อะไรสารพัดขี้ที่พูดมากอะไรจนลูกหลานขี้เกียจจนหลานจนลูกหลานเกลียดไปหมดนะโยมทำอย่างนี้ปุ๊บที่โยมทำนั้นเพราะอะไรรู้ไหมโยมบ่นโยมพูดมากโยมเป็นห่วงทำไม เพราะโยมเหงา คนแก่ที่อายุมากนี่เหงา ว้าเหวไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อาศัยของใจมันเลยเป็นอย่างนั้น แต่พอมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่สนเลย มีใครมาก็ได้ไม่มีใครมาก็ได้ไม่มีใครอยู่ก็ได้ไม่มีใครอยู่ก็ได้เพราะมันมีที่พึ่งที่อาศัยของใจใจมันมานี่เรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนใจไปอาศัยความคิด แต่พอมาปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยใจจะอาศัยตัวเคลื่อนไหวเป็นสารณะเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งที่พัก ฉะนั้นตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยตั้งใจฟังดีๆนะมันจะเป็นประโยชน์นะอย่าคุยกัน ถ้าคุยกันแล้วเดี๋ยวไปทำมันไม่รู้เรื่องมันกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่เดี๋ยวสงสัยอะไรค่อยถามตอนท้าย เนี่ยตอนท้ายให้ฟังก่อนตอนนี้ เพื่อรวบรวมข้อมูล ให้ดีๆ ให้โยมยังไม่รีบทำอยู่ปุ๊บเนี่ยตายฟรีอย่าบอกให้เกิดมาฟรีตายฟรีเนี่ยแน่นอนที่สุดเลยอาตมาว่าโยมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยสวรรค์เป็นยังไงนรกเป็นยังไงนรกเป็นยังไงสติเป็นยังไงการพ้นทุกข์เป็นแบบไหน การเอาทุกข์ออกจากใจตัวเองได้เนี่ยเอายังไงยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ฉันให้รีบทำตัวนี้ถ้ามีตัวนี้ ปุ๊บทุกอย่างจะเกิด มันเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่ง พอมันเกิดขึ้นมาปั๊บ ต้นมันก็มีใบมันก็มีผลมันก็มีดอกมันก็มี ในนั่นมีหมดแล้วเพียงแต่ปลูก เพียงแต่ปลูกความรู้สึกเข้าไป ปลูกความรู้สึกใส่ลงไปเรื่อยๆ ใส่ลงไปเรื่อยๆให้มันรู้สึกตัวทีละขณะทีละขณะ สติปัฏฐานจะเกิดขึ้นสติของพระครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนคือบอกให้รู้ตรงนี้เวลาจะเอาหนังสือหรือเวลาจะไปไหนเนี่ย ให้รู้ที่มือก่อนให้รู้ที่เนื้อที่ตัวก่อนเวลาจะลุก ไม่ใช่ลุกฉันเจ็บเข่าแล้วจะไปนั่งเก้าอี้แล้วใจไปอยู่เก้าอี้แล้วไม่ได้ ต้องเปลี่ยนใหม่อาตมาฝึกใหม่ๆทำยังไงไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันยังไม่ต้องไปกลับมาตั้งต้นใหม่มันลุกยังไง ลุกยังไงยืนยังไงเดินยังไงแล้วค่อยไปอย่าไปเอาสิ่งที่เราจะไปเป็นสรณะเราเอาความรู้สึกตัวเป็นสรณะคือรู้สึกกับการเคลื่อนไหวของชีวิต ตรงเนี้ย สติอันนี้จะเกิดขึ้นมาทีนี้ อุปสรรคของมันคืออะไร สิ่งที่จะโกนให้เราไม่ค่อยดักรู้ตรงนี้ มันจะคอยดักมากวนนะ กวนมาเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะรู้มันจะเข้าใจตัวมันเองเนี่ยมันจะมากวน มันจะคอยดักบังไว้บังไว้บังไว้ไม่ให้เรารู้ อันเนี้ยมันจะคอยดักบัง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 ไว้คอยดักกั้น วันนี้เนี่ย โยมทั้งหลาย ตั้งใจไปทำสติอันนี้ให้ดีก่อน ให้รู้จักอันนี้ก่อน เออ พระครูบาอาจารย์ที่ท่านมาสอนว่าสติสติที่ว่านี่คือระลึกรู้กับมือ อย่าไปรู้หยิบกระเป๋าเนี่ยแสดงว่าไปรู้ที่กระเป๋านั้นผิดแล้ว ต้องรู้ที่มือ ที่จะไปหยิบ เนี่ยจะดื่มน้ำต้องรู้ที่มือ อย่าไปรู้ที่ขวดน้ำ จะหยิบแก้วต้องรู้ที่มืออย่าไปรู้ที่แก้ว เอาแก้วเอาสิ่งที่มันนอกตัวเนี่ยออกจากตัวสิ่งที่มันเกินเลยจากตัวไปเนี่ยเป็นเรื่องรองแต่เรื่องรู้ตัวนี่เป็นเรื่องหลัก จำตรงนี้ดีๆจำตรงนี้ดีๆนะถ้าโยมทำตรงนี้เนี่ยคือพยายามรู้สึกอยู่กับตัวเองล้วนๆนะรู้สึกกับตัวเองล้วนๆอย่าไปมีอะไรฉะนั้นเวลานักปฏิบัติไปแล้วมีนั่นมีไอ้นี่มีไอ้นู่น เราเลยบอกว่าถ้ายังติดมาติดบุหรี่ติดอะไรอยู่ปุ๊บเนี่ยมันเข้าไม่ถึงเพราะนั่นคือสิ่งที่จะกั้น ที่จะกั้นให้จิตเข้าหาตัว มันจะกั้นไว้เป็นไงพอเราอยู่กับตัวเองดีๆปุ๊บอุ้ยอยากมากินมาก่อนไปแล้ว เรียบร้อย อุ้ยอยากบุหรี่กินบุหรี่ก่อนไปแล้ว ออกนอกตัว มันจะกั้นมันจะคอยดักกั้นแล้วเราบอกเออเรื่องต่างๆนี่ออกที่ไปก่อนให้มันตรงๆเข้ามานี่ก่อน ให้มันรู้สึกอยู่กับตัวเองล้วนๆแล้วเราจะสัมผัส จิตที่รู้สึกกับตัวเองล้วนๆเขาเรียกว่าใจเรากลับมาสู่บ้าน ใจเรากลับมาสู่ชีวิตใจเราใจเรากลับมารู้ชีวิตฉะนั้นในวันนี้ให้ตั้งใจฝึกสติ เจาะลงไปประเด็นนี้ ว่าสติที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนคือ สติปัฏฐานคือใช้ฐานกาย ยังไม่ได้ว่าเวทนาจิตธรรมฐานกายเป็นที่ตั้ง ฐานกายเป็นที่กำหนด และกำหนดฐานกายนี่กำหนดยังไงกำหนดเฉยๆไม่ต้องพูดไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องนับ